เอาละครับ วันนี้ผมจะมาเล่นเกมเอ่อ Home Sweet Home นะครับ ตัวนี้มันเป็นตัว demo นะครับ อ่า ตัวเกมมันจะขายปีหน้า เรามาลองกันดีกว่า อันนี้ที่รัก ตื่นได้แล้ว
Ugh,
โอ้
my head hurts.
ปวดหัวจริงๆเลย
Too much booze last night.
ดื่มมากไป หน่อย อ่า สายแล้วนะ
Ugh,
เออเออโอเค
okay,
ตื่น แล้วตื่นแล้ว
I'm up. Jan, is that you?
เจน เอ้า เมียหาย
Where the hell am I?
เอ้า เมื่อกี้เองคุยกับใคร
I thought Jane was here, but
โอ
never mind, I gotta get home.
้ สม สม smoke weed every day นะเราอะเราไปไงเนี่ย A W A S D ลุก โอเค อ่า กด E แรก
What are all these things?
เฮ้ย เมื่อบ้านไม่ใช่บ้าน เอ้า ไปไง เอา C ก้ม อืม เฮ้ย
Huh. Flashlight.
เอามาจากไหนวะ อ่ะ โดดก็ไม่ได้ อ่ะ เดินได้อย่างเดียว อ่ะ ไป F flashlight อืม โอ้โห นี่มันใช่บ้านจริงเหรอเนี่ย เป็นไร เหม็นนะดิ ควรจะทิ้งขยะทุกวันนะเราอ่ะ แล้วเมียเราล่ะ ตอนนี้เราหาเมียกันดีกว่าครับ เมียหาย อื
Where am I?
ม เออ เอาไม่ใช่บ้าน
How can I get out of here?
อันนี้ไม่ได้อยู่บ้านเองเหรอเนี่ย นี่มันอยู่ไหนเนี่ย อืม อืม เสียงอะไร โอ้โห โอ้โห เก่าใช้ได้ หนังสือ สือโป๊ปะเนี่ย ไม่ใช่ อะไรอะ นะ จ้าจุงเบย เอาชนะ อ่า อ๋อ กด E ทำไมตัวเรามันดูต่ำๆ อือหือ ได้ยินเสียงเขาขนลุกกันเลยทีเดียวเฮ้อ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอ้โห ใครมาสวดแถวนี้เนี่ย เดี๋ยว
It's locked?
เหรอ เฮ้ย ทำไมตัวมันเตี้ยจังวะ อ้าว ล็อก เวน อ๋อ นี่ไงกุญแจ แท็บ คำอธิบาย กุญแจธรรมดา ธรรมดาไว้เปิดประตู เอาเราเก็บสิ กด E ใช้ ไปสิ เฮ้ย โอ้โห ใครสวย ขนลุกเลยเนี่ย
It's chilly in here. Creepy.
แง่แง่โคตรขนลุกอะ ถูกแล้ว อะไรเนี่ย เอ่อ เอกสารอะไรสักอย่าง อ่านไม่ออก ไป อุ้ย
Hey.
เฮ้ย
You.
ยู เธอจ๋า ฮัลโหล เฮ้ย
Hey! Can you hear me?
ได้ยินผมเปล่า อืม นี่แหละต้นตอของกลิ่น เดี๋ยวเราหยิบอาวุธก่อน เราต้องไม่ไปตัวเปล่า ชิบหาย อืมหืม นี่มันบ้านหรืออะไรวะเนี่ย อ๋อ มันเป็นอพาร์ตเมนต์นะครับ โอ้ย เข้าบ้านก่อนไม่ไหวแล้ว เปิด ผมจะเข้าบ้าน โอ้ย ทำไมตัวเรามันต่ำๆ เฮ้ย อะไรวะ โอ้ อืม อ๋อ ตก ปะโถ อืม เก็บก็ไม่ได้ หนีก็ไม่พ้น เฮ้ย ฮะ เสียงอะไร ถึงชั้นล่างแล้ว เฮ้ย มันมันลอยได้ อะ
Thought it was something else. It's just a garbage bag.
เออ โอ้ มัน มัน มันใช่ถุงธรรมดาที่มันลอยได้เนี่ย ไอ้นี่ก็พูดไม่คิด มีอะไรเก็บไหม เอาไว้ป้องกันตัว เราเดินผ่านกล่องได้ด้วยนะครับ นะครับ เราเป็นคนไม่มีตัวตน ไป อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น เฮ้ยใครอ่ะ ไม่ไปได้ไหมอ่ะ
Wait!
ใจเย็น อย่าเพิ่งตะโกนดิ เดี๋ยวเขารู้ เฮ้ย ใครปิด เดี๋ยว ไม่เอานะ น้องเกาะกำแพงไว้ เกาะกำแพงไว้ <laughs> โอ้ จะได้ออกไหมเนี่ย เฮ้ย สวัสดี Hello
Ah, damn. Where did she go?
อ๋อเมื่อกี้ผู้หญิงเหรอเนี่ย มองยังไงวะ ตัวอะไรก็ไม่รู้ เราเดินทะลุ เอาเดินทะลุไม่ได้ละ กลับมามีตัวตนละ ไม่เก็บเปล่า อะไรเนี่ย จักรยาน หนึ่งพันเอส อะไรบนโต๊ะ บนโต๊ะ โอ้เก็บไม่ได้ ทำไมเราตัวต่ำกว่าเก้าอี้กันเนี่ย
What?
อุ้ย
That's blood!
เอ้า แล้วไปไงอ่ะ เดี๋ยว เอ้า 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 กลับไม่ เอ้า ไปไม่ได้ด้วย เฮ้ยรออะไรอ่ะ เฮ้ย ตอนเรามาไม่มีนี่หว่า ชิบหายแล้ว เฮ้ย อย่า อย่าเสียงไปไหน ฮัลโหล เฮ้ย เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ้า เฮ้ย ปล่อย ปล่อยผม หาย โอ้ นี่เสียงเพลงนะ เราใช้แท็ก ติกเดิม
What's happened here? Where's the exit?
เออ นั่นแหละ ทางออกอยู่ไหน อ๋อ นี่ไงเจอแล้วจ้ะเราต้องเกาะกำแพงไว้ แท็กติกเดิม เฮ้ย นี่มันคนละห้องไม่ใช่เนี่ย เกาะ เฮ้ย อืม ที่เดิมปะเนี่ย เฮ้ย
Hey, you!
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินไป
Can I ask you something?
อย่าเพิ่งเดินไป อย่าเพิ่งเดินไปเอง
Oh my god.
เดี๋ยว
What the fuck is this?
ฮะ เฮ้ย เดี๋ยว หนีก่อนมา เดี๋ยว ใจเย็น เฮ้ย โอ้โห ไอ้บ้า จบแล้วเหรอ มี continue เฮ้ย มีต่อได้ด้วยแหละ อุ้ยทำไมมืดล่ะ จ้างให้ก็ไม่ไปหรอกบี ทำไมมืดไปหมดเลยวะ เฮ้ย เออ นี่ไง เดี๋ยว
Hey, you! Can I ask you something?
โอ้โห ไปสิครับ
Oh my god.
โอ้ my god อะไรล่ะไป
What the fuck is this?
ไม่ต้องรอแล้ว let's go แล้วทำไมมัน เฮ้ย No let's go อ้า อ้า มันผ่านได้ปะเนี่ย เดี๋ยวรออีกที เดี๋ยวเราไปทางนู้น ไม่ไปได้ไหมนี่เลย เรากลับเลย เดี๋ยวเราลองทดสอบก่อนว่าเราต้องหนีทาง ไหน
What's happened here? Where's the exit?
อ่าเอาชิบหายละ ฮะ ไม่มีทางออก โอเค เราไปทางนี้นะ เรามาทางนี้ มา เดี๋ยว เฮ้ย
Hey, you! Can I ask you something?
นั่นแหละ ไม่ต้องรอกันแล้ว ไปสิไป
Oh my god.
โก้เว้ย เฮ้ย เฮ้ย ประตู ตู ตู
Shit!
นั่นแหละ ชิด ชิดแล้ว ชิด หลบซ่อน โอ้ ไม่ทัน เฮ้ย ไอ้บ้า มา คราวนี้เรารู้แล้วนะครับ มา
Hey, you!
โอ้ ลืม
Can I ask you something?
ยังไม่เตรียมใจเลย โอ้
Oh my god.
เร็ว ไปเถิด ไปเถิด ก่อนอื่นเราก็เปิดนี่ นั่นแหละ
Shit!
ไม่รอแล้ว เออ หลบก่อน โอ้ ไป ไปยังวะ ชิว ไปสิหนู ไม่ช็อตนะ ไม่ช็อต ไม่มีอะไรให้ เออ ไป แล้ว
What was that?
เออ อยากรู้เหมือนกัน
Damn.
อืม
Where the hell am I?
โอ้ย ไม่รู้แหละ แต่ตอนนี้ออกก่อน
Where's the way out?
นี่ไงประตูนี่ไง ไปเถิดจะเกิดผล วิ่งหน้าตั้ง ฮะ เฮ้ย
I can't open it.
อ่าเปิดไม่ได้
It's chained. Maybe I can find something to cut it.
Something to cut it หาอะไรเปิดเหรอ มีอะไรนะ อุ้ยเจอแล้ว นี่ไงไว้ตัด เฮ้ย เสียงตุ๊กแกด้วย โอ้โห มันมาแล้ว มันมาแล้ว ไปสิครับ
It's chained.
ไป ไป ไม่ต้องรอกันเลยกันอีก Let's go อืออือโอ้โห มาแน่ อยู่ข้างหลังแน่นอน อือหือ มีทางหนีไหม มีทางหนีไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ห้องน้ำ โอ้โห ห้องใครเนี่ย เฮ้ย หลบ ขอซ่อนหน่อย ไม่ได้อีก เปิด มีที่ซ่อนไหม โอ่ง นี่ไง อยู่ในโอ่ง จำไว้นะครับ โอ่ง